เรื่องปฏิบัติการทำบุญทิพย์ของคุณหญิงช่อแก้วเงินติดปีก คุณหญิงช่อแก้วนภานิรมิตเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงสังคมว่าเป็นนักบุญตัวยงเธอมีกิจกรรมการกุศลทุกเดือนและภาพถ่ายของเธอมักจะอยู่บนหน้าหนึ่งของนิตยสารสังคมพร้อมคำบรรยายที่ว่าคุณหญิงช่อแก้วผู้มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ปัญหาเดียวคือเงินทุนทั้งหมดมาจากคนอื่น วันหนึ่งคุณหญิงช่อแก้วคิดโปรเจกต์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่คือโครงการสร้างห้องน้ำทองคำบริสุทธิ์เพื่อเด็กผู้ยากไร้ฟังดูแพงแต่คุณหญิงมีวิธีณการประชุมระดมทุนที่เปลืองพลังงาน คุณหญิงจัดงานเลี้ยงน้ำชาสุดหรูโดยเชิญเศรษฐีและผู้มีอิทธิพลมารวมตัวกัน คุณหญิงช่อแก้วถือแก้วแชมเปญทองคำเปลวท่านผู้มีเกียรติคะเราทุกคนมีหน้าที่ต่อสังคมดิฉันเห็นแล้วว่าเด็กๆใช้ห้องน้ำที่ไม่สะอาดมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เราต้องสร้างห้องน้ำทองคำให้พวกเขาค่ะ คุณนายมณีกระซิบกับสามีทองคำเลยเหรอเดี๋ยวก็ได้ใช้ชุบตัวกันพอดี คุณหญิงช่อแก้วดิฉันได้คำนวณมาแล้วค่ะ โครงการนี้ต้องใช้งบประมาณถึง5 ล้านบาทถ้วนดิฉันขอเป็นคนแรกที่ขอร้องให้ทุกท่านช่วยกันออกค่ะเธอพยักหน้าให้เลขาสาวนำเช็คเปล่ามาวางตรงหน้าคุณนายมณี คุณนายโยมณีคุณหญิงคะแล้วตัวคุณหญิงเองจะร่วมบริจาคด้วยไหมคะ คุณหญิงช่อแก้วรีบโบกมืออย่างสง่างามโอ้ยตัวดิฉันขอรับผิดชอบในส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะนั่นคือการบริหารจัดการการประชาสัมพันธ์และการเป็นผู้เดินเรื่องงานเหล่านี้กินพลังงานและความคิดของดิฉันยิ่งกว่าเงินทองนักเงินน่าหาง่าย แต่ภาพลักษณ์และหน้าตาของงานต้องให้ดิฉันดูแลเองค่ะ ในที่สุดเช็ค5 ล้านบาทก็ถูกเขียนออกมาโดยมหาเศรษฐีผู้ใจอ่อนคนอื่นคุณหญิงช่อแก้วยิ้มอย่างพึงพอใจณวันส่งมอบห้องน้ำ วันเปิดตัวห้องน้ำถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่มีวงดุริยางค์และนักข่าวมาทำข่าว คุณหญิงช่อแก้วยืนอยู่หน้าอาคารห้องน้ำใหม่เอี่ยมเธอตัดริบบิ้นทองคำอย่างช้าๆและหรูหรา นักข่าวคุณหญิงคะห้องน้ำสวยงามมากเลยค่ะอยากให้คุณหญิงเล่าถึงความรู้สึกในการเป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้และแรงบันดาลใจที่ทำให้ห้องน้ำเป็นสีทองค่ะ คุณหญิงช่อแก้วยืดอกแรงบันดาลใจของดิฉันคือความทุ่มเทของมหาเศรษฐีทุกท่านค่ะพวกเขาบริจาคเงินให้ดิฉันได้อย่างน่าชื่นชมดิฉันแค่ใช้ความสามารถในการจัดซื้อที่ดีที่สุดเพื่อให้เด็กๆได้ใช้ห้องน้ำที่มีสีเหลืองอร่ามเธอหันไปกระซิบกับเลขาซึ่งจริงๆแล้วเป็นแค่สีทองเกรดต่ำสุดที่สะท้อนแสงไฟได้เยอะๆเพื่อให้ถ่ายรูปขึ้นค่ะ นักข่าวและงบประมาณที่เหลือจากการสร้างล่ะคะ คุณหญิงช่อแก้วเอาเงินส่วนที่เหลืออีก4,900,000 บาทเพราะห้องน้ำจริงๆราคาแสนเดียวดิฉันใช้ไปในส่วนของค่าดำเนินงานด้านการกุศลแล้วค่าซึ่งรวมถึงค่าชุดราตรีใหม่ที่ดิฉันใส่ในวันนี้ค่าแชมเปญในงานระดมทุนและค่าจ้างช่างภาพเพื่อให้ภาพบุญของดิฉันออกมาดีที่สุดค่าถือเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของงานกุศลในครั้งต่อไป คืนนั้นคุณหญิงช่อแก้วโพสต์ภาพตัวเองยืนอยู่หน้าห้องน้ำสีทองใน Facebook พร้อมแคปชั่นว่า วันนี้บุญสำเร็จแล้วขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและเชื่อมั่นในความดีของดิฉันค่ะ การทำความดีต้องมีคนนำทาง ขณะที่คุณหญิงนอนหลับฝันหวานถึงทริปยุโรปที่จะตามมาด้วย เงินทุนคงเหลือ เหล่านั้นเด็กๆที่ได้รับห้องน้ำทองคำก็กำลังปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรให้ห้องน้ำสีทองอร่ามนี้ไม่แสบตาตอนเข้าในเวลากลางวัน โดยไม่รู้เลยว่าผู้ที่ได้บุญและได้หน้าไปเต็มๆคือคนที่ไม่ได้ควักเงินแม้แต่บาทเดียว